สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับกับคุณครูเบล โดยในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอิศรญาณภาษิตกันอยู่นะลูกนะเรายังอยู่ในวรรณคดีเรื่องนี้อยู่ โดยในหัวข้อที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้นั่นคือหัวข้อการวิเคราะห์คุณค่าด้านคำสอนนั่นเอง ส่วนในเนื้อหานั้นมีอะไรกันบ้าง เราไปกันดูกันเลย อิศรญาณภาษิตนะลูกนะวรรณคดีที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสอนโดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติตนที่จะให้อยู่ในสังคมอย่างเป็นปกติสุข ดังนั้นการอ่านวรรณคดีประเภทนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในสังคมไทยในปัจจุบันเราเนี่ยเพราะว่าในวรรณคดีคือเนี้ยจะให้ข้อคิดต่างๆเราที่เราเนี่ยจะสามารถนำข้อคิดของมันเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นอกจากจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตในสังคมแล้วยังนำมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนได้ด้วยนะลูก ซึ่งจากที่เราเรียนในส่วนของเนื้อหาไปแล้วหนูก็จะได้เรียนในเรื่องของคำประพันธ์ในแต่ละคำประพันธ์ก็จะมีสอดแทรก การสอนครูคิดว่าหนูก็สามารถจับได้ว่าในบทประพันธ์เนี่ยมีการสอนแต่เรา รู้หรือไม่ว่ามันมีการสอนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคำสอนกันว่าในแต่ละบทเนี่ยเขาสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ เรามาดูบทที่1ก่อนไม่ใช่บทที่1เรามาดูคำสอนที่1ก่อนการมีน้ำใจมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะลูกนะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ ผู้เดียวได้ดังนั้นถ้าจะอยู่ในสังคมให้ได้ให้ได้เลยเราจะต้องมี การถ้อยทีถ้อยอาศัยและให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าหลักทางวิทยาศาสตร์ก็คือพึ่งพาอาศัยกันลูก ก็คือการช่วย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่มีสภาวะปรสิตอย่างนี้เข้าใจไหม เรามาดูในส่วนของ บทประพันธ์ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการบทนี้ หนูจะเห็นว่าบทเนี่ยเป็นบทสำคัญซึ่งปรากฏ1ในเนื้อหา2บทประพันธ์ที่หนูควรรู้และ3มาปรากฏในเรื่องของคุณค่าการวิเคราะห์ด้านคำสอนเห็นไหมแสดงว่าบทนี้มีความสำคัญเขาถึงมีการวิเคราะห์ถึง3ครั้งกันเลยนั่นเอง จากบทประพันธ์ข้างต้นนี้ตรงนี้นะลูกนะจะชี้ให้เห็นว่า <coughs> การพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่รอดแม้กระทั่งธรรมชาติยังพึ่งพาอาศัยกับมนุษย์ ยังพึ่งพาอาศัยกัน มนุษย์ก็ควรที่จะรู้จัก การพึ่งพา รู้จักการให้อภัย ให้มีความรักและความสามัคคีไว้ดีกว่าการเกลียดชังกันนะลูกนะ จากบทประพันธ์ตรงเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าธรรมชาติก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคู่ธรรมชาติมันช่วยเหลือซึ่งกันยังไงครับหนูดูนะลูกนะธรรมชาติก็หมายถึงพืชสัตว์ถูกไหม เราหมายถึงพืชและก็สัตว์ด้วยสัตว์ก็เปรียบเสมือนธรรมชาตินะลูกนะ หนูดูสิ อย่างเช่นเรื่องของผึ้งกับดอกไม้ ผึ้งได้อาหารจากดอกไม้ใช่ไหมลูกนะผึ้งก็จะได้ส่วนของประโยชน์ในเรื่องของด้านอาหารไป หนูจะเห็นว่าดอกไม้เนี่ยดูเหมือนจะเสียเปรียบใช่ไหมลูกแต่ดอกไม้เนี่ยก็ได้เปรียบจากผึ้งก็เหมือนกันโดยการเมื่อใดก็ตามที่ผึ้งเนี่ยบินมาเกาะเกสรดอกไม้มันก็จะเอา เกสรผสมพันธุ์ติดขามันไปด้วยถ้าหากมันเกาะดอกไม้ดอกนี้แล้วแล้วไปเกาะดอกไม้ช่ออื่นมันก็จะนำเกสรเนี่ยไปผสมพันธุ์ ให้ดอกไม้ดอกอื่นเนี่ยออกผลออกลูกเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันก็เราก็เรียนมานะลูกนะว่าดอกไม้หรือต้นไม้เนี่ยมันไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินเองแล้วก็ไปผสมพันธุ์ได้นะลูกนะมันต้องพึ่งพา กระแสลมพึ่งพาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในการผสมพันธุ์ โอเคนะครับหนูก็จะเห็นแล้วว่าต่างฝ่ายก็ต่างพึ่งพากันจริงๆด้วย ต่อไป การเข้าสังคมและการปฏิบัติตนสองนะก็คือสอนในเรื่องของการเข้าสังคมแล้วก็การปฏิบัติตน ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมนุษย์ย่อมมีการติดต่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะในบางครั้งนะลูกนะเราอาจจะขัดแย้งกัน นะหรือว่ามีการขัดแย้งขึ้นดังนั้นในเรื่องของอิศรญาณภาษิตเนี่ยจึงได้สั่งสอนในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นในที่สาธารณชนนะลูกนะดังนี้ คนสามขามีปัญญาหา ไว้ทัก เดินตามรอยผู้ใหญ่หมาไม่กัด จะเรียกคมเรียนเถิดอย่าเปิดฝัก ที่ไหนหลักแหลมคำจงจำเอา ไปพูดขัดเขาทำไมขัดใจเขาตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคำสอนซึ่งก็จะยาวนิดนึง จากบทประพันธ์ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า กวีเนี่ยได้แสดงทัศนะ เพื่อให้สั่งสอนแนวคิดและข้อคิดเกี่ยวกับการวางตน ในสังคม โดยเริ่มจากการวางตัวการหาความรู้ให้แก่ตนการเข้าสังคมให้รู้จักเลือกคบคนที่มีปัญญาความรู้เพราะเขาจะนำพาไปสู่หนทางที่ดีงาม และอีกประการหนึ่งคือการพูดจาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น ไม่ควรไปพูดขัดคอหรือขัดใจ หรือถ้าหากระหว่างการสอนการสนทนาเกิดเหตุการณ์ไม่พอใจในคำพูดของกันและกัน ควรที่จะ ให้สถานการณ์คลี่คลายลงไม่ควร บาดหมางกันนะลูกนะก็จะพูดกันในเรื่องของการทำตามเดินตามรอยผู้ใหญ่การทำตามที่ผู้ใหญ่สอนอาจจะมีขัดแต่ว่าเราไม่เชิงขัดเราจะเชิงในเรื่องของ แนะนำเพิ่มเติมได้ไหมมีการแบบตรงนี้เปลี่ยนดีไหมถ้าเปลี่ยนมันจะดีไหมครับเงี้ยก็คือการเสนอแนะนั่นเองเราจะไม่ขัดเขาเราจะเสนอแนะนะเราเป็นเด็กห้ามขัดผู้ใหญ่โอเคนะครับ ต่อไป เรื่องคำสอนที่3หลักการฟังในชีวิตนี่ก็คือในเรื่องของหลักการฟังการฟังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันเราคนเราก็จะมีสิ่งที่ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ที่ใช้มากที่สุดก็คือการดูการฟัง เห็นไหมการดูการฟัง ในชีวิตประจำวันเรามนุษย์เนี่ยจะต้องใช้ทักษะทั้ง4ทั้ง5นะลูกนะประการ ในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นทักษะฟังดูพูดอ่านเขียน ในอิศรญาณภาษิตก็ได้มีการให้ข้อคิดไว้กับการฟังดังนี้ อันเสาหิน8ศอกตอกเป็นหลัก จงฟังหูไว้หูคอยดูไป ไปมาผลัก บ่อยเข้าเสายังไหว เชื่อน้ำใจดีกว่าอย่าเชื่อยุ จากบทประพันธ์นี้ก็แสดงให้เห็นแนวคิดเกี่ยวกับการฟังคือให้รู้จักฟังหูไว้หูไม่เชื่อคำพูดของผู้ใดง่ายๆและที่สำคัญต้องไม่หลงไปกับคำพูดยุยงที่เป็นการฟังที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้ฟังแม้แต่น้อยนี่ก็เป็นในเรื่องของการฟังต่อไป 4. การรับราชการตรงนี้คุณเน้นเลย โดยมุ่งเน้นเฉพาะผู้ที่ทำงานใกล้ชิดพระมหากษัตริย์นะดังบทประพันธ์นี้ เป็นข้าเฝ้าเหล่า เสวกามาตย์ อย่าชิดอย่าให้ห่างเป็นกลางไว้ มิควรทูลก็อย่าทูลประมูลขอข้อ ยิ่งกว่าทาส ทาสาขาสิ้นไก่ไถ่ ฝ่ายข้างในอย่านำออกนอกอย่าแจ้ง จะเกิดก่อลุกลามความแสลง จากบทประพันธ์นี้ก็กวีก็ได้สะท้อนข้อคิด ประการสำคัญสำหรับผู้รับราชการที่จะต้องรู้จักการคิดไตร่ตรองความในไม่ให้นำออกความนอกไม่นำเข้าเพราะจะนำให้เรื่องลุกลามไปจากเดิมนั่นเองต่อไป ข้อคิดที่ 5 การออมสังคมมนุษย์ ได้เปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐาน ที่เคยเป็นระบบแลกเปลี่ยนสินค้ามาเป็นระบบเงินตรา ที่เป็นบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจ อิศรญาณภาษิตก็ได้ให้ข้อคิด หลายประการเลยน้องนะอย่างเช่นที่คุณครูยกตัวอย่างมา หาเงินติด ถ่ายไว้ อย่าให้ขาด ตำลึงบาทหาไม่คล่องเพียงสองสลึง ตรงนี้ก็จะเป็นบทประพันธ์ที่สะท้อนถึงในเรื่องการ ให้เห็นว่าเงินตราเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ต่อมนุษย์ แม้ไม่มีมากแต่ก็ควรเก็บหอมออมริบไว้ในมือเพื่อใช้ในยามจำเป็น ต่อไป การคบมิตรในปัจจุบันนะลูกนะสังคมปะปนไปทั้งคนดีและคนไม่ดี อันนี้ก็เรื่องของการคบคนนั่นแหละลูกดังนั้นการมีหลักยึดในการคบมิตรจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่าคบมิตรจิตพาลสันดานชั่ว คบนักปราชญ์นั่นแหละดีมีกำไร จะพาตัวให้ อะไรนะจะพาตัวให้เสื่อมที่เสื่อมใส ท่านย่อมให้ความสบายประตูความสบายหลายประตูจากบทประพันธ์นี้ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของการคบมิตรเนี่ยจะต้องเลือกคนที่มีความรู้ความฉลาดเป็นอย่างดีเลยนะลูกนะเพราะว่าถ้าคนเขาฉลาดเนี่ยเขาจะนำเราไปสู่หนทางที่ดีแต่ถ้าเราคบกับคนพาลเนี่ย เขาก็จะพาเราไปหาแต่สิ่งที่มัน อบายมุขก็คือไม่ดีไม่ดีนั่นเอง ต่อไปการดูคน อันนี้ก็เมื่อกี้ในเรื่องการคบนะอันนี้ในเรื่องการดูคนในอิศรญาณภาษิตก็จะมีกรเกี่ยวกับการดูคนไว้ดังนี้ ดูตระกูลดูกิริยาดูอากัป ดูฉลาดเล่าก็เห็นที่เจรจา ดูทิศจับเอาที่ผลต้นพฤกษา ดูคงคาก็พึ่งหมายสายอุบล อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคำสอน ก็จะมีกวีก็จะเขียนให้เห็นทัศนคติเกี่ยวกับการดูคนพิจารณาจากที่มาของคนผู้นั้นผู้ที่มี กิริยามารยาทก็จะรู้ว่ามาจากตระกูลที่ดีถ้าเขามีกิริยาดีนะ ครอบครัวอบรมสั่งสอนดีจะดูทิศทางก็ให้สังเกตต้นไม้เพราะคนโบราณว่าจะปลูกต้นไม้ตามทิศเพื่อความเป็นสิริมงคลดูว่าเป็นคนดีที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดจะดูจากการพูดจาปราศัย แม้เราเห็นแม่น้ำจะรู้ถึงความลึกตื้นก็ต้องดูที่สายบัวก่อน เมื่อรู้ดังนี้แล้วจะปฏิบัติตามเพื่อเป็นที่นิยมชมชอบและรักใคร่ของผู้อื่นนั่นเอง ต่อไปความสามัคคีอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะลูกนะความสามัคคีเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะ ทำให้ประเทศชาติเนี่ยทำลงคือรักษาอยู่ ได้อิศรญาณภาษิตได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคุณค่าของความสามัคคีโดยยกนิทานนะเกี่ยวกับนกกระจาบมาตัวหนึ่ง ดังบทประพันธ์นี้นะลูกนะนกกระจาบเดิมหนักหนา มากกว่าแสน ครั้นภายหลังอวดกำลังต่างถือตน ไม่เดือดแค้นสามัคคีย่อมมีผลพายก็ชนกันนำมาพากันตาย จากบทประพันธ์ตรงนี้ก็จะให้ข้อคิดเรานะลูกนะในเรื่องของไม่ว่าที่ใดก็ตามถ้ามีความสามัคคีที่นั่นย่อมดำรงอยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะขาดความสามัคคีก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย เสื่อมสูญเสมือนดังฝูงนกกระจาบที่ต้องตายเนื่องจากการแตกความสามัคคีกัน ต่อมาในเรื่องของที่ข้อที่9แล้วนะเราเดินทางมาถึงข้อที่9แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตรงนี้ก็สำคัญนอกจากจะปรากฏในบทอิศรญาณภาษิตแล้วคำสอนตรงนี้ยังปรากฏในเรื่องของ อะไรพุทธศาสนาด้วย สังคมไทยเป็นสังคมที่ผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนาเห็นไหม ซึ่งมีส่วนในส่วนการกล่อมเกลาจิตใจและพฤติกรรมของมนุษย์ให้อยู่บนคลันลอง ของความดีอิศรญาณภาษิตได้สะท้อนข้อคิด ประการสำคัญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาดังนี้ ถ้าทำดีก็จะดีเป็นสีสัก ถ้าทำชั่วชั่วจักตามสนองตรงนี้เห็นไหม จากบทประพันธ์ก็คือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอะไรก็มักจะได้อย่างนั้นลูก ต่อไป เราเดินทางมาถึงข้อ10แล้วนะลูกนะให้รู้จักเตือนตนเอง การที่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขนะนอกจากการรู้จักบุคคลอื่นแล้วสิ่งสำคัญเลยเราจะรู้จักบุคคล อื่นหรือว่าเรื่องคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรู้จักตัวเองด้วยรู้จักเรื่องของตัวเอง อย่ารู้จักแต่เรื่องคนอื่น เกิดเป็นคนเชิงดู ให้รู้เท่า ใจของเราไม่สอนใจใครจะสอนจากบทประพันธ์ตรงนี้หนูก็จะเห็นเลยว่า กวีเนี่ยได้แสดงทัศนคติที่เป็นข้อคิดเตือนใจให้ผู้อ่านเนี่ยก็คือให้คนที่อ่านก็คืออย่างเราเนี่ยให้สำรวจ ขออภัยลูกให้สำรวจตัวเองก่อน ความรู้บางประการอาจมีครูอาจารย์สอนได้ แต่บางเรื่องตนเองจะเป็นผู้สอนตนเองได้ดีที่สุด จริงไหมถ้าเป็นเรื่องของการเรียนคุณครูก็จะเป็นคนสอน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของชีวิตประจำวันบางเรื่อง เช่นในเรื่องของการตัดสินใจ หนูอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะและการตัดสินใจก็จะเป็นครูผลของการตัดสินใจก็จะเป็นครูว่ามันดีไม่ดีถ้าหนูตัดสินใจแบบนี้นั่นแหละคือการที่หนูได้เรียนรู้ในเรื่องของเรียนรู้ด้วยตัวเอง การอ่านวรรณคดีประเภทคำสอนนะ ผู้อ่าน ไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังได้รับการสั่งสอนโดยตรง เพราะอะไรล่ะลูก เพราะความเพลิดเพลินในสำนวนโวหารเนี่ย ประโยชน์สูงสุดของอิศรญาณภาษิตเรื่องนี้ก็คือ การได้คติเตือนใจ ได้แนวทางสำหรับการประพฤติเพื่อให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสัจธรรมคำสอนในเรื่องความเป็นจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ก็ให้ประโยชน์แก่ผู้อ่านอย่างมหาศาล ถ้าผู้อ่านเนี่ยน้อมนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะลูกนะ ก็คือเรื่องของอิศรญาณภาษิตเนี่ยเป็นประเภทในเรื่องของคำสอนนั่นเอง แล้วก็จะได้ผลมากน้อยกับผู้อ่านอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับตัวใคร ตัวคนอ่านเองนะ อ่ะวันนี้ก็จะมีแค่ในเรื่องของอิศรญาณภาษิตใน เรื่องของคำสอนนะลูกนะ วันนี้ก็คุณครูก็มีเนื้อหาเท่านี้ ส่วนในเนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรให้ติดตามดูกันเลยนะลูกนะ ให้หนูเปิดหนังสือวรรณคดีดูเลยว่าเรื่องต่อไปของคุณค่าด้านต่อไปเนี่ยคุณครูจะสอนการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านอะไรให้หนูดู ผ่านๆก่อนแล้วก็สงสัยตรงไหนจดคำถามไว้แล้วก็มาถามคุณครูได้เลยนะครับ วันนี้ก็ครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ